พวกแก วันนี้ฉันได้ลูกค้าใหม่ด้วยแหละ เขาซื้อคอนโดจากฉันไปตั้งสองห้องนะแก
นี่จริงเหรอดีใจด้วยนะแก ว่าแต่ใครเหรอที่ซื้ออะ
คุณบาสเจ้าของห้างสุดหรู แกรู้จักกันไหม
อ๋อ คุณบาสน่ะเหรอ รู้จักสิคราวก่อนเพิ่งซื้อคอนโดจากฉันไปห้าห้อง
แต่คุณบาสเขาบอกว่ายังไม่เคยซื้อคอนโดจากเราเลยนะ
ก็ฉันไม่ได้ขายไปนะสิ ฉันเจอลูกค้าที่สามารถขายคอนโดได้ในราคาที่ดีกว่านะ
โห ไม่ว่าจะคนไหนก็ดีหมดเลย ฉันเนี่ยสิไม่มีคนให้ขายเลย
งั้นคืนนี้เราไปแถวท่าแพกันไหม รับรองขายออกแน่นอน
อืมแก พี่คนนั้นอะเขา ดี เอ็ม มาหาฉันด้วย
พี่คนนั้น พี่คนไหนเนาะ
แกก็พูดเหมือนฉันมีผู้ชายเยอะอะ
ก็เยอะอยู่นะ เห็นบอกคนนั้นก็หล่อ คนนี้ก็หล่อ สรุปพี่คนไหนนะจ๊ะ
ก็พี่
ก็พี่โน่ไงล่ะ ใช่ปะ
รู้ดีในยะหล่อน
ก็จะไม่รู้ได้ไงล่ะ ก็พี่เขาก็ follow ไอ จี ฉันมาเหมือนกัน
ฮะ แกไปฟอไอจีพี่โน่ตอนไหนอะทำไมฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ก็ฟอฟอไปงั้นแหละแก คิดมาก
จริงแกไม่มีอะไรหรอก หลิงก็รู้อยู่ว่าแกชอบพี่เขาอะ
ใช่ปะ แต่ถ้าพี่เขาจะชอบฉันเนี่ย แกก็ต้องเข้าใจนะ
ใจเย็นๆแก อ่ะ กินมะม่วงนะ
ดูมันพูดสิ
อืมเนี่ยมะม่วงอร่อยจะตายกิน
ที่ผมเรียกพวกคุณทั้งสองคนเข้ามาเนี่ย เพราะผมมีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะให้พวกคุณทำ
จริงเหรอคะบอส
แล้วระดับฝีมือของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันด้วย ผมถึงเรียกมาทั้งสองคน เผื่อว่าจะมีใครได้ไปทำ
โปรเจกต์ที่ว่าคืออะไรเหรอคะบอส
เป็นโปรเจกต์โฆษณาบริษัทของเรา พวกคุณคนใดคนหนึ่งจะต้องได้ไปทำ แล้วผมจะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด หวังว่าพวกคุณทั้งสองคนจะต้องทำให้เต็มที่นะ
ฉันทำได้ค่ะบอส
ฉันก็ทำได้ค่ะบอส
ผมต้องการคนที่บริหารเวลาที่ดี และเวลานั้นอ่ะจะต้องไม่ชนกับลูกค้าด้วย
ดิฉันทำได้ค่ะ ดิฉันรับรองว่าจะทำยอดขายให้ทะลุเป้าแน่นอน
แต่เข็ม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างนี่ งานเยอะไม่ใช่หรอ บอสคะ ฉันสามารถทำได้ค่ะ ถ้าบอสยกงานนี้ให้ฉันเนี่ย รับรองบอสไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม งั้นผมขอยกโปรเจกต์นี้ให้กับคุณหญิงแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากคุณหญิงช่วยดูแลด้วย และทำให้เต็มที่นะ ส่วนคุณเข็มนะครับ ไว้เป็นงานหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองทำดู
ค่ะ บอส
ขอบคุณมากนะคะบอส ฉันรับรองจะไม่ทำให้บอสผิดหวังเลยค่ะ
แก หลิงเอาอีกแล้วนะนิสัยขี้เบ่งขี้อวด ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วอะ
ก็จริงแก ฉันก็เริ่มเบื่อกับมันแล้วเหมือนกัน เวลาเราทำอะไรอ่ะชอบพูดจากันแน่กันแหน มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอ่ะ ฉันอ่ะไม่ชินกับนิสัยนี้มันสักทีอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะลองคุยกับหลิงดูไหม ถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะ ต้องหนักขึ้นแน่ๆเลย ยังไงพวกเราก็เป็นรูเมทกันนะ ยังไงแกก็ช่วยคุยหน่อยละกัน
มันจะฟังเหรอแก เออยังไงฉันก็ไปคุยกับมันอีกทีก็แล้วกัน
แก ทำอะไรอะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับโทรศัพท์อยู่ได้
คุยกับพี่โน่อะ แกพี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ เขากำลังจีบฉันด้วย
หิว พี่โน่เหรอ วันก่อนทักมาจีบฉันแล้วแหละ แต่ฉันไม่เอา แต่ถ้าฉันอยากได้เนี่ย ก็แป๊บเดียว แต่ก็นะ แกอยากได้ไม่ใช่เหรอ เอาไปสิฉันยกให้
อีหลิง มึงจะอะไรกับกูนักหนา กูเริ่มจะทนกับมึงไม่ไหวแล้วนะ
เอาอีพีททำไมต้องขึ้นเสียงใส่กูอะ กูทำอะไรผิดถึงมาด่ากูอะ
มึงพิจารณาตัวเองได้แล้วนะว่าสันดานมึงแย่แค่ไหน คนแบบมึงอะไม่มีใครเขาอยากคบด้วยหรอก
นี่มึงจะพูดแรงเกินไปแล้วนะ
ทำไม กูพูดแค่นี้มึงรับไม่ได้หรอ ถึงว่าแหละ ไปคบกับใครก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน ถ้าไม่มีกูกับเข็มสงสารมึงอะมึงก็คงไม่มีเพื่อนหรอก
อีพีทหมายความว่าไงฮะ อีหลิง มึงปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
มึงสิปล่อย
มึงอะปล่อย มึงปล่อย ไม่ปล่อยใช่ไหมปล่อยใช่ไหม
เนี่ยพูดมาเลยจะเอายังไงหยุด เป็นบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็อีพีทนะสิ เป็นบ้าอะไรไม่รู้มาด่าฉันก่อน
ก็มึงไม่ใช่เหรอที่มาจิกหัวกูก่อนอะ
อีพีท
เพราะสันดานมึงเสียแบบนี้ไงไม่มีใครเขาทนมึงได้หรอกขนาดงานของเพื่อนมึงยังแย่งมาเลยแล้วยังจะเรื่องของกูอีก
ก็มึงรับไม่ได้เองนี่ที่พี่เขามาจีบกูก่อน
โถไอ้ควาย ตื่นค่ะมึงต่างหากที่เป็นคนทักไปจีบพี่เขาก่อนพี่เขาบอกกูหมดนั่นแหละกูแค่ไม่พูดเฉยๆอีโง่
พีท ใจเย็นๆหน่อยดิหลิงฉันขอพูดตรงๆเลยนะ ถ้าแกยังอยากจะคบกับพวกฉันอยู่อะ ปรับปรุงตัวเองได้แล้ว ฉันเบื่อแกแล้วนะ
เข็มแกเข้าข้างมันเหรอ แล้วฉันอะทำไมไม่เข้าข้างฉันบ้างฉันไม่ใช่เพื่อนแกเหรอ
ก็เห็นเป็นเพื่อนนั่นแหละถึงต้องทำแบบนี้ แกไม่เคย support เพื่อน ดีแต่บั่นทอน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรแกต้องเด่นตลอดดีตลอดทั้งๆที่เราก็เป็นเพื่อนกัน แกจะทำขนาดนั้นทำไมอะ
ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้อ่ะพวกแกไม่เข้าใจเลยเหรอ
หลิง ตอนที่แกลำบากอ่ะฉันกับเข็มไม่เคยทิ้งแกเลย แล้วดูแกทำตัวสิ ถ้าการมีเพื่อนอ่ะมันยากขนาดเนี้ยแกก็อยู่คนเดียวไปเลย ฉันไม่อยากมีเพื่อนที่แย่แบบแกอีกแล้ว